สวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับ เรียบร้อยเรียบร้อย เจอฝนถล่มอีกแล้วครับ เละตุ้มเป๊ะเลยพี่น้อง ไป พอแล้ว พอแล้ว จอดจอดจอด เรียบร้อยครับ โอ้ยฝนนี่ ฝนได้ฝนดีเลย ให้ตายสิ เรียบร้อยดีครับ เละตุ้มเป๊ะ โอ้โหจะเดินได้ไงเนี่ย โอ้โห ตกมาให้แต่เละครับ ไม่แรงเท่าไหร่ครับ แต่ว่าดินนี้โดนน้ำฝนปุ๊บนี่เละเลยครับ เห็นเห็นเลย ผมจะลงไปได้ยังไงเนี่ย จมแน่นอนเลยนี่ลงไปจมไหม เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวให้ดู อ่าเนี่ยครับดูครับ ระหว่าง มาร์คซิก กับฮิตาชิครับ เกือบคล้ายๆกันเลยอะ ดูทรงคล้ายกันเลยครับเหมือนกันเดี้ยเลย เหยียบเหยียบไม่ได้เลยดูอะเละเละตุ้มเป๊ะหมดเลยครับเห็นไหม เดินไม่ได้เลยอะ โอ้ดินนี่ไหม พรุ่งนี้ก็หยุดงานครับตามเคย พักผ่อน โอเคข้ามมาฝั่งนี้ได้แล้วไป เราไปอยู่ที่กระท่อมกันดีกว่า อู้ดูดูดู อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย เละตุ้มเป๊ะเลย ตาน ไหนอะถอดยัง ช่างยังไม่มา
ลิตุปีคือไปท่องต้มเจ้าให้
ขับกลับบ้านเลย
ขับช้าๆแล้วขับ
ฮะ
ไปไปก็ไป คลืนคลานคลานไปเลย
มันดังไหม
ดัง
มันดังแบบไหน
มันเจ็บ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 เลย
บอก
มี มีเบอร์จราจรโทรมาหาผมเลย
เนี่ย
โทรมาเมื่อกี้บอกติดต่อเจ้าหน้าที่กดเก้าใช่ไหม ผมก็กดไปเด้ มันบอกว่าผมโดนใบสั่ง
เออไปโดนที่ไหน
มาให้ผมผมไม่รู้ว่าผมผมไม่ได้ไปไหนไง มันก็บอกให้ผมแจ้งชื่อนามสกุลแต่ผมไม่ได้แจ้งผมเห็นดูในคลิปที่มันออกไง ผมก็เลยบอกให้เลย
อ๋อไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์
นั่นแหละ
หลอกหรือเปล่า
นั่นแหละผมก็ไปบอกถามว่าผมผมอยากรู้ว่าผมไปโดนตรงไหนสามารถบอกได้ไหมมันมันมันก็มันก็มันก็บอกว่าไม่สามารถบอกได้ต้องแจ้งแจ้งชื่อกับนามสกุล
เออ นี่
อืม
ให้เองแจ้งชื่อนะ
ไม่ได้แจ้งผมก็ไม่ได้แจ้งเลย
อ๋อมันให้เองแจ้งชื่อ
ใช่บอกมันมันมันถามคำแรกมาว่า
อ๋อมันจะให้แจ้งชื่อ แทนที่มันจะถามว่าคุณชื่อนี้ชื่อนี้ไหม
เออ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
อ๋อ
นี่
เออ
เอาผู้หญิงอะไรจะเป็นจราจร
โทรมาจากกรมทางหลวง
ฮะ
โทรมาที่นี่
นี่ พอจากกรมทางหลวง
มาจากกรมจราจร
มึงลองโทรกลับอะโทรไม่ติดหรอก
โทรดิโทรดิ
โทรเลย
โทรติดไหม
ติดหรอก
ว้าเจอคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงแล้ว
เขาติดหรือเปล่า
เฮ้ยติดอยู่
ติด
เออ
รอสาย
ติด
รอสาย
อืม
คอมพิวเตอร์อะไรนั่น
ไม่ให้ผมแจ้งชื่อนามสกุล
อ๋อ
มันบอกว่า จากนี้จากกรมจราจรติดต่อเจ้าหน้าที่กรุณากดเก้า
อ่า
ผมก็ลองกดไปฟังดู
อ่า
มันก็บอกว่า อ่าคุณได้โดนใบสั่งได้ได้รับใบ ใบสั่งอย่างคะ ผมก็บอกว่าใบสั่งอะไรครับ
อ๋อ
ว่าเขาจะว่าจะส่งใบสั่งมาให้สองสามวัน
อืม
สามารถผมก็จะถามว่าพอ ทะเบียนรถหน่อยทะเบียนรถอะไรมันก็ไม่บอกดิบอกขอทราบชื่อ
อืม
แต่รถ
อ่า
ชื่อนี้ไม่ได้เป็นชื่อผมไง
อ๋อ
แต่ทุกทีถ้าผมโดนใบสั่งความเร็วนะมันไม่มีการโทรนะ
ไปรษณีย์แล้ว
ส่งไปรษณีย์ถึงบ้านเลย
เออส่งไปรษณีย์เลยนั่น
แต่ผมไม่ได้ไปไหนอะพี่เนี่ยผมก็อยู่นี่เอา คิดบอกเอ้า
โดนแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เออครับ
เออ
แต่แต่ผมก็แปลกเหมือนกันอันนี้เบอร์ใหม่ผมเด้ เบอร์ใหม่เพิ่งซื้อได้พร้อมโทรศัพท์ยังไม่ถึงเดือนเดือนนิดๆเนี่ยไม่มีใครมีเบอร์นี้ด้วย
เออ
มันสุ่มเอาหรือเปล่า เนาะ
เมื่อวันวันนั้นรั่วไปทำอะไรวะ
ไม่มีพี่วันนั้น
เออ
ไม่
ใช่
โทรศัพท์มันอยู่ในกระเป๋า
ไอ้วันที่เล่นเล่นขี้ตมอ่ะ
โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าผมไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยคืนนั้นน่ะ
โดนใบสั่งก็หาลุยที่ตม
ไม่มันรับปุ๊บมัน ก่อนจะติดต่อเจ้าหน้าที่อ่ะมันสามารถมันบอกเราก่อนโทรมาจากกรมจราจร
คอมพิวเตอร์ได้ตอนนั้นอ่ะ
อืม
สะดวกติดต่อเจ้าหน้าที่กดเก้า ผมก็กดไปฟัง
มีด้วยว่ากรมจราจร
เป็นผู้หญิง ผมยังไม่ได้เข้าโหลเด้ผมก็ไม่รู้ว่าใครเนาะผมก็ยังไม่ได้เข้าโหล
อ่า
ผมทิ้งไว้พักหนึ่งแต่เขาก็ไม่เข้าโหลกลับเด้
อ่า
เออผมก็ฮัลโหลครับเป็นผู้หญิงพูด ไม่ สะดวกสะดวกแจ้งชื่อไหมคะ ผมก็ผมบอกผมตอนนี้
ถ้าแจ้งไปเรียบร้อยเลยเนาะ มันจะค้นหาเนาะ
ใช่ค้นหาก็ได้ ข้อพอที่จะคุยกับเราได้อะ
ผมก็ ผมผมก็เลยถามว่าเอ้าถ้าเป็นคนเอ้ยถ้าเป็นจราจรจริงมันสามารถตรวจสอบได้ว่าทะเบียนนี้โดนอยู่ตรงไหน
เออ
มันกดคอมมันก็ต้องรู้ใช่ปะล่ะ
อืม
มันไม่โทรมาแล้วมันไม่มีรูปส่วนตัวข้อมูลเบอร์โทรปะนั้นเลยมันส่งไปรษณีย์ไปที่อยู่นู่น
นี่เบอร์เนี่ยโทรมาลงท้ายเนี่ยเอ้าผมคุยไปเกี้ยโทรมา
อืม
ได้ยินอยู่
เมื่อกี้เนี่ย เนี่ย ที่ผมเปิดลำโพงเมื่อกี้ถามพี่ตาม
เอาเองก็โทรไปคุยดูดิ
รอสายไม่รับหรอก
ฮะ จริงปะ
โทรหลายคนเนาะ
โทรหลายคนมันก็โทรตรงนี้
หาง่ายได้
นี่
เมนี่นั่นออกข่าวนี้หนูโทรหนูก็เหนื่อยแล้วพี่หนูโทรทั้งวันยังไม่ได้สักบาทเลยนะ
เหรอ ที่เขาจับได้นะ
จับได้ อินก็ยอมรับสารภาพเลยยังห้านะ
ถ้าโดนใบสั่งอ่ะ
แค่คิดดูสิหนูโทรทั้งวันอ่ะหนูยังไม่ได้พอค่ากับข้าวค่าอะไรเลยว่ะ
พอผมก็โดนความเร็วผมก็โดนบ่อยใช่ปะล่ะมันไม่มีการโทรมาเงี้ยมันเอาใบส่งไปรษณีย์มาถึงบ้านเลย แหมนึกว่าเราจะอันนี้มานี่หว่า
ตายตาย
เริ่มละแต่ผมก็แปลกว่าเบอร์เนี่ย ไม่มีใครรู้เลยเบอร์เนี่ย
เละครับเละตุ้มเป๊ะหมดเลยครับดู
จริงๆนะ
โทรมั่วเลยมั้ง
ต้องโทรไปบอกเมียก่อน ไม่เดี๋ยวเมียมันจะเข้าโทรไปหา